สุเขนะจะ ทักขิณัสมิงวิรุณหะโกจะมหาราชาติสาภะเกเตปิตุมเหอนุรักขันตุ
ถ่ายวิดีโอนะ
อโรคเยนะสุเขนะจะหรติตัสมิงเทวามาจะมหาราชาติสาภะเกเตปิตุมเหอนุรักขันตุ
ขอน้อยถ่ายวิดีโอนะ
อโรคเยนะสุเขนะจะปัจจิมัสมิงวิรูปโคจะมหาราชา ติสาภะเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ
ถ่ายวิดีโอนะคะ ถ่ายวิดีโอให้นะคะ
มายาปัสมิงอนาคาราชาติสาภะเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะ สุ โค สุเขนะจะ อุตรสมิงโกเวโรจะมหาราชาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ อีสานัสมิงยักขจะมหาราชาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะสุปพยัญชนะสัมปันนังปริพุทธันตุ
นางฟ้าน้อยๆ
โอมนะโมพุทธรัตนังสรณังกัจฉามิโอมนะโมธัมมรัตนังสรณังกัจฉามิโอมนะโม
คนสวยคนสวยถ่ายวิดีโอ สาธุค่ะ
สังฆรัตนังสรณังกัจฉามิอุปรัสมิงทิสาภะเกจตา
ขออนุญาตนะคะถ่ายวิดีโอให้
โอเทวามหาเทวาจันโทจะสุริโยจะอินโทจะพระมโนจะสุริยเท
อันนั่งกันเรียกคนสวยถ่ายวิดีโอให้ ฮัลโหลถ่ายวิดีโอนะคะ
นันทิโตนาสา
เพื่อนมาหมดแล้ว
ถ่ายวิดีโอให้นะคะ
โอตาปัญช
เพื่อนมาหมดแล้ว
ฮะ
นาธรรมปัญชนาสังฆ
เพื่อนมาจากเพื่อนบอก
ไม่ได้สังเกตเลยค่ะคนเยอะ
ปัญชนาพุทธการวตาธรรมกรวตาสังฆรวตา เอหิสมากันตวาอากัจฉันตุสัพพันตุปิโต
ถ่ายวิดีโอนะคะยิ้มหน่อยค่ะสวัสดีค่ะ
จะโส
สวัสดีค่ะ
รังจะเทวะ โอเตโสโตจะเทวะตินโยโก
ยิ้มหน่อยนะคะถ่ายวิดีโอให้นะคะเนี่ย
แสดงหนังเรื่อง
จะจมาชนะ
หนูจะถ่ายวิดีโอให้นะคะเนี่ย
วาทิตังวาทิโตวา
หนูถ่ายวิดีโอ
นะ
มิ
หนูถ่ายวิดีโอ
ยาพยากัมลายัตติยาเท
หมวกจ็อกกี้เปิดได้ไหม
หนูถ่ายวิดีโอเดี๋ยวเปิดให้ดู
วาวาสัพพะ
เอ
นาคังรักขันตุ
อ
เปิดให้เบิ่ง
มหาเทวาติ
เปิดให้เบิ่งไหมเปิดให้ดูหรอก
เออ เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งเดี๋ยวเปิดให้เบิ่ง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แทนสิงห์ดำเมียสิงห์มาใช่ป่ะ
โพธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคามิสุกิโตภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิจาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทู
ขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะคะ ถ่ายวิดีโอเนี่ย
อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมโนตัมมังพุทโธภะคะวาติธัมมังชีวิตัง
จะบอกให้ มาแทนเมียสิงห์ไง
ยาวนิพพา